นี่นะครับการที่เราเติมเต็ม ให้ใครคนหนึ่ง นะครับ อาจจะไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ แต่สำหรับผม ทุกๆคนที่มารู้จัก เท่าเทียมกันหมด นะครับ เหมือนสำหรับ FC ผมคนนี้ นะครับ เขาอยากจะดูหนัง นะครับก็ผมก็จะเปิดให้เขาดู นะครับเขาไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากมายเลย มีแต่เสียงหัวเราะนะครับ มีแต่รอยยิ้ม นะครับ นี่ความตั้งใจของคนคนหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมอยากจะให้พี่ๆทุกๆท่าน ได้เปิดโอกาส ในบางครั้งให้ใครคนใดคนหนึ่ง นะครับแม้เขาคนนั้น อาจจะไม่รู้จักกับเรามาก่อน นะครับหรือรู้จักก็แล้วแต่ ความสุข นะครับ มันไม่ได้มา แบบง่ายๆในบางครั้งขอเพียงแค่เราหยิบยื่นโอกาสให้ใครสักคนหนึ่ง นะครับ นี่ครับดูความตั้งใจนะครับดูความสุขของเขานะครับ นี่ครับ ผมคนหนึ่งนะครับไม่เคยแม้แต่คิดจะรังเกียจ นะครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับให้ภาพให้คลิปวิดีโอนี้มันเล่าเรื่องในความสุข นะครับเลือนเป็นไหม เลือนเป็นไหมอีไรเหลือเงินไหมหรือว่าอะไรเหลืองนี้ มาซ่อน นี่เขาทำเป็นนะครับเขาทำเป็นเอานี่นะครับ นี่นะครับเขาทำเป็นนะครับ โอ้เล่นเป็นกันเหรอ โอ้ ตัวที่นะนึกว่าไม่เป็น โอ้มีความสุขไหมอยู่วันนี้ ต่อเจ้ามาแล้วไหม ต่อเจ้ามาแล้วนะ มากินข้าวทีนี้ต่อเจ้านะ มากินข้าวทีนี้เดี๋ยวเสือเอง นะครับนี่ครับคือความสุขเหลือแล้วเองเหลือเบอร์เป็นเหมือนเบอร์ทำเป็นนะดูการขยับเมาส์นะครับนี่ครับก็ทำเป็นนะครับ เก่งกว่าเราอีกนะครับนี่เขาเลือกดูหนังเยอะแยะมากมาย นะครับ ความสุขตรงนี้ ถ้าเราคิดในแง่ดีมันก็ดีไม่ต้องล่องไม่ต้องล่อง เอานั้นออกดาดเอาดาดออก ออกเลย นี่นะครับสำหรับผมแต่ละวันผมยิ้มได้ครับมีพวกพี่ๆแบบนี้ ผมก็จะมีรอยยิ้มในทุกๆวัน นะครับ กระย่ายเลย ก้ามไปเลย นั่นกดข้ามโฆษณาเป็นด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดเลย
ต้ม
เดลานก้อม อ๋อก้อม มีกันเนอะอ๋อ โอเค นี่นะครับ เขาไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับ นี่ครับ คือ สิ่งที่ผมให้เขานะครับมันไม่ได้มากไม่ได้มาย นะครับแต่ความจริงใจที่ผมให้เขาไป หลายๆท่านอาจจะพอไปเจอเห็นผมเดินกับเขานี่อาจจะรังเกียจแต่ไม่เป็นไรครับ เขาก็มีสิทธิ์คิดนะครับเขาก็มีสิทธิ์คิดต่าง นะครับแต่สำหรับผมนี่ผม ไม่ได้มาสนใจว่าผมต้องอยู่เหนือกว่าใครๆนะครับสำหรับผมเดินทางมาครึ่งชีวิต ถือว่าโอเคนะครับผมไม่เคยเห็นคุณค่าของคนอื่น แบบต่ำๆผมเห็นคุณค่าของคนอื่นแบบสูงๆทั้งนั้น นะครับนี่ครับพี่ๆดูความสุขนะครับ ดูความสุขเขานะครับ มันเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะครับ ต่อให้มีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับสมาชิกทุกท่านครับ นี่นะครับผมจะมีโอกาสผมจะขออนุญาตเขาถ่ายคลิปตลอดนะครับไม่ได้ถ่ายสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม6สุ่ม7สุ่ม8สุ่ม9สุ่ม10นะครับ เขาก็จะมาหาผมทุกวันนะครับในกรณีที่ผมมานั่งทำงาน นะครับ ภาพอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างกราบขออภัย นะครับ นี่ครับ ดูความสุขครับ อย่าลืมกินน้ำกันเลยน้ำไหลหมดแล้ว กินจะมั่งนะไหลหมดแล้ว ได้ยินเสียงไหมเปิดเสียงหรือไหม เอาหูฟังไหมหูฟังเสียบหูฟังไหมเสียบเป็นไหมเสียบเป็นนะอ๋อ นี่บริการอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสมาชิกทุกท่านครับ โอ้ยมันอะไรกันนักกันนะชีวิตนี้ เสียบเป็นไหม เสียบเป็นนะเอาหูฟังไปฟังคนเดียวเลย เสียบด้านข้างนี่ด้านข้างสีเขียว สีเขียวสีเขียวอันเล็กเลยอันเล็ก เสียบไป อันนั้นแหละ แล้วกว้างแรกดีนี่ได้ยินไหม เอาไหมกว้างนี้ให้ไปเลยเอาไหมเอา ได้ยินไหม เอ๊ะได้ยินไหม ไม่ได้ยินเหรอ เฮ้ย กว้างตานี่ดิ เดี๋ยวนะครับ เอาลองเทียบเลยเทียบเลย ได้ยินไหมไม่ เอาครับ ได้ยินไหมได้ยินแล้วเหรอได้ยินแล้วนะครับนี่ครับจะปิดรูครับ <coughs> สองอันเลยสองอันเลย นี่นะครับความสุขครับผมถ่ายให้พี่ๆเห็นอาจจะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับก็เป็นภาพเดิมๆเรียวๆคลิปเรียวๆแบบนี้แหละครับคืออยากจะให้เห็นความสุขที่แท้จริงโดยที่ไม่เสริมเติมแต่ง นะครับสำหรับผมนี่ก็นี่แหละครับเจ้าพ่อคลิปเรียวๆนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ความสุข ที่หาซื้อไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องนะครับทั้งที่ติดตามแล้วแล้วก็ไม่ติดตามทีนะครับขอขอบคุณทุกวินาที อันมีค่าในแต่ละวันในแต่ละคลิป ขอขอบคุณจากใจครับ ถ้าให้เอ่ยชื่อนะครับเอ่ยไม่หมดนะครับผมจะบอกไว้เลยผมรักคนดูนะครับคนดูจะดูมากน้อยไม่เกี่ยวครับ นะครับรักคนดูในช่องทุกๆคนครับผม นี่หักคอก่อนนะครับหักคอก็เรียกตายเลยตาหักคอ หักคอ อ๋อ นะครับ หรือว่าผมเป็นคนเดียวที่คุยกับเขารู้เรื่องแต่ก็ไม่ใช่นะครับมีหลายๆคนนะครับก็มีความเอ็นดู นะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอยากให้ทุกท่านนะครับเห็นคุณค่าของความสุขในแต่ละวันของตัวเอง ทำไปเถอะครับสิ่งไหนที่ตัวเองคิดว่าดีทำไปครับสำหรับคนอื่นเขามอง คนอื่นเขาเห็นเราเห็นต่างจากที่เราคิดก็ไม่เป็นไรครับปล่อยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ